ขอการเป็นอีพีต่อไปเนาะพี่น้องที่เส้าแล้วทีวันเจอกันคลิปหนาพี่น้องเจอกันคลิปหนาใช่เขาเปิดคลิปได้นี่เปิดคลิปกระลเปรียบคลิปโอ้ยไงเนาะจะเอารถทีบรถทีบสามคันเนาะเรทสาั้นกเรทีบแะันนึงเพ่นเอาน้แขนเดียวแค่นเดียววะโอเคโอเคคลิปนี้กัน เอาสปีล้วยังเยได้เปิดได้หมเปิดหม่เปอยสบายดีสบายดีด้สบายดีละสบายดีสบายดีสบายบางนึ่งหลักรับเดีไปดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเดี๋ยวเอาเลยเขากัเารถีบอยู่สาขั้นเนาะนะกรถรถจักรขั้นหนึ่งพว่า เพราะว่าให้เมียน้องเกมกับน้องเกมเนาาี่ยกับบ๊อบบี้กีโดจักเนาะเพราะว่ามันได้หยาทางกับพ่อแม่หากิโลเมตรจากรอนเดดไปหาร้อนค้อนพี่นอ้องเอากระสิไปฮาร่วมแฮมอยู่คนเนาะบ้านพักอยู่คนมาบันจีที่จงได้เนาะเอากจะเจรินทางไปตามนี้แหละพี่น้องถ้าติดตามด้วกันเนาะเป็นอีพีอีพีอีพีไปเรือยเนาะโอ้ยังเท่อะครับ ไีดชานี่วันนี้อยูนี่อยู่นี่เลือกอกีเขาสบายเนาะเขาขี่รถจักไปเด้องไปเด้อไปเดไปเดหนตีมันสุกสิลส 아아ี่นออกเปลี่ยนค้นครับแล้ววันน oh ี้กปตพี่อคกอดไว้เยอะฮาดูนั่งกันตาโอ้ทางง่ายง่ายองง่ายจะับไปงับไปับกันไหมบอเออกันไว้แต่หมือนก ลูกแหล่ด้ีงโอ้ทางงาอย่างนี้เนาะเอดเอาเไเาะเอาขบอมีูกวินเต้าขบเลยเฮ้ยไปเลยโอ้เส้นทางไปเนาะพี่น้องเนาะอีพี่ีพีับรถไปอย่างเดียวขับไปเอ็นทัดขับเลย น,น,นขน่เป็ดตะขีวเมื่อกี้ใช่ปะโอ้ี่เียมน้อากาศชอบที่เรียมน้ำเนอะบาอฮดีอเอ้่ออา <laughs> ใจติดๆโอ้บรรยากาศดีดีพ oh, ี่น้องน้นำเขียวงามไปดีบรยาดีเกลับมาที่รเ่ย่อย่่ม่อยหรอก กิโลเนาะพี่น้องหเออีย,อยนอน,ดดนอ่ดูขีดาอนนยางนขี้หยาง,งเนาะเาเปีลยไ้ดเป็น,น,นออมาหอ,อดุลนะตลเนาคือกำปันเนาะพี่น้องทากำปัน้นเป็นทากำปั้นของฝรัง่งสมัยก่อนเนาะ นีอ๋อทากัะปั้นแล้วเอ่อ <Yeah. S 2> ทากัะปั้นไปทากัะปั้นเอาท,ที่จอดก่น <Yeah. S 2> อนอดนะเนาะเดี๋ยวขอดีลงไปทายเบิ้งทากัะปั้นเอาอะลูร้อมถ <Yeah. S 2> ูกใช่กะแบบ๊บ <Yeah. S 2> นี่ก็คือทากัะปันะ้นเนาะที่ฝรั่งสร้างขึ้นมาเพื่อขนสินค้ามาจาก เผื่อมาลงแบบวา่าเอาสิ้นขามาเนาะเพราะว่าทางที่เราจะเดินต่อไปนี่กับเมนมันเป็นทางรถไฟไปเรื่อยเนาะพี่เนาะทนเขาค้นอันนั้นสิ้นขามามาลงเสนีใส่ใส่กำปั้นอยู่นีเนาะแล้วก็เอาขืนไปต่อเนาะเพื่อค้นเอาบุตรหรือว่าสเสบียงอาหารขึ้นเมื่อพวกทางเมืองปากซีไนเนาะนี่คือทากำปัน้นขนาดใหญ่โอ้ เจตากับปันที่มีขนาดใหญ่ดีนี่กับที่ีรถเนี่ยให้เศร้าให้นางเนาะเส้ <S <S นทางที่เข้าไปนี่แมันมันเป็นเส้นทางรถไฟเนาะพี่นอ้องเป็นรถเอ่อเส้นทางรถไฟเก่าเด้อแต่สมัยแต่สมัยฝรั่งเนาะที่มันคนสีขามาที่เมืองีิไทยเ,เมื่อกี้เนาะเป็นอะไรเอ่อให้พาขัะปันปปเนาะ นี่แหละเป็นทางรถไฟเนาะเส้นทางรถไฟเกา่าแต่อีมันผลมาจากอาล้อนข้อนเนาะมาสูล่ลอนเดีนออซื่อไหมับ เดี๋ยวพลังนะพี่น้องพลังพรังฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหชาบรรยากาศังไงางหน้ามาเดีวพี่น้องเบอวทนหอนเหนื่อยปั่นตีเพิ่นนะสคนเพิ่นไปไปเขากันเล กระปิดแหลกิังหน่อยเป็นหลานเลยอดอดของภาคกระปิดคือว่าบรรยากาศการไปเนาะที่นอตแบบเป็นการประจนกต์ไพ่เนาะแบบมึนมวนแหลกจังหน่อยสบายเลยเขาใช่ขอด้ขี่จักรย ฝรางๆเดีเจอพลังอีกแล้วพี่้องเจอพลังอีกแล้วไปดูไโดไปพลังตัวนี้แห้งขัด <laughs> สีแกมาเลยเลืดูนะเลืดบูขำฟอมขำฟอมเ uh huh. <laughs> ปลวเป็น <laughs> <laughs> เส้นทางไปเท่ากห <laughs> ตอนนี้เขาก็มาหอดแล้วเนาะหอดครัวด่ะนี่ไปจะได้ไปจะได้หอดเดาปนี่หอดเด่หอดแล้วหอดแล้วหอดแล้วบ็นคนใกล้ซะกับไกลเป็ปปน,ปปนไงเนานะกับตายมาเยนี่ก็สุด <ไป S 1> บานรอนเดนเนาะพี่น้องนี่เนาะนี่ก็เป็นครัวเลยสียางยางมาบนครัวก่อน นี่ก็เป็นคัวเนาะนี่ก็เป็นคัวหวานดอนคอนแต่บางดอนคอนกับรอนเดชเนาะคัวนี่จะเสื่อมเสียกันกับรอนคอนกับรอนเดชเป็นคัวหยกอันของฝรั่งที่สางไว้เนาะพ่อแี่พี่น้องเนาะสางไว้แต่ตอนแต่ตอนแต่ข้าวสูงขามเนาะเพื่อว่าเพราะว่าก็ว่าจีสางเพราะว่าคนจิงขาเนี่ยก็เป็นทางรถไฟนะพี่น้อง มันจะมีรางรถไฟเนาะรถไฟน้อยๆน่ะรถไฟไอน้นามเนาะนี่ไอนี่เลยธรรมศาสตร์ยางแท้จริงเนะาะครัวนี้ตื๊กสางออกมาหูบส่งแบบสวยงามดีๆเนาะสีเบิ้งข้างในน่อยจังสีเห็นหูบส่งของครัวแบบหนึ่งเด้ออันนี้แหละเนาะทุกท่านผ่าเบิ้ลนึ่งกับเมนดอนขอดเนะาเะผาาเบิ้งนี่งเมนดอนเดีดนี่แหละครัว,วที่เสื่อมสิกันหูบส่งยางสวยงามพี่น้องครัวนี่เนาะ เป็นของฝรงั่งสางเป็นทางรถไฟเนาะหุบท่งตะเวนตกเขาเอื่นเนาะหุบท่งแมบบอย่างสวยงามโอ้ธรรมศาสตร์ย่างแท้จริงสีพันหลอนพี่นอ้องายหายเมือ่ยอยเลยเนาะมาเห็นเนบแบบนี้เศร้ามื่อยเลยลูกทรายจนเขียวพี่น้องเอ้ยตากแดดน้ำก <c oughs> ันด้วยเป็ด้วยเนาะ พลังเลยพลังมากเลยด้วยมาอาบแดดพลังมากเลยเขาเอาอันมาแต่อันเล็กเขาบังแห้งข้อศอนร่างกายแห้งข้อเท่าข้อหนักขันเออเออตอนนี้เฮาก็อยู่บ้านร้อนแดดแ่ดเขาจะขามไปเออบ้านคอนเนาะแต่จิไปหาของเท้าของภาคอยู่เมืองนั้นเนาะไปแล้วเนาะเดินทางต่อยังบ้านไหนเนี่ยมขาเหนื่อยพอกระมิโอ้โหเหนื่อยด เพื่อน่าจะเอาเอหันโอพัดลมธรรมดาพัดลมธรรมดาบ่แปดสิบก็เอาอยู่รุมนี่บ่นี่นี่อยู่เมืองอันนี้กยาไปนี่ันเ้นซะ่าอืมกันหน่อยเดียวอยู่รุมใกล้ใแต่ไหวข้างใกล้ใกล้อันนี้จะจีบไปก่อนเดี๋ยวห้าสิบก๋าจีดอเบิ้งคือกันก่อนมาเันจิบเป็นมีวันนี้เนยออโอเคโอเคมาเนาะกันเลยเนาะทุกคน เอาสกีลงขัวเลยรับแล้วส <c oughs> ขีลงขัวเอาไปเอาเสีมันหลอนอย่างแท้จริงพี่นอ้ออเอ้ยสวยงามดีดีเนาะย้ำแรงมาสุดทางไม่หางขัวสวยงามสวยงามสวยงาม โโ oh oh. อ้หลงลานนี้นอกจากลงนะฮะที่ผักกันเนาะดูคอยเด้อว,ว่ามเราไปขึ้นมาโอ้โหเรนนี่ก็เป็นซุกซาร่าเนาะพราะว่าพี่น้องซุกซาร่าแต่ว่ามีหูบทรงเป็นแบบเก่าๆ<อ>แต่สมัยฝร<อ>ั่งนะสมัยฝรัง<อ>่งสั่งไปไปต่อฐาน้องๆนี้ฐาน้องๆก่อนดูกซอศอกเลยนี่โอ้วิวดีวิวดี <c oughs> ตอนนี้เนาะเขากงเขาก็มาเบึงหองผักอยู่นีเนาะแต่ลาหองสาบแบบแบบเขาจะพักแบบขอบขั้วเนาะผักแบบน้ำกันด้วยนะเขามาเบ่งก่อนว่ามันจะมีรละขาไเนาะแขมองแขมคองแน่นนดเดเนาะ อาจจะผักแบบขอบขั้วเดี๋ยวเ้าไปยังเบิรงนกันบามันจีอะไรอยู่เนาะขอเบินกันโอ้บเปดไปไผู้ดบกไปไปเบินกันขาค่าคน ดูไปแล้วทุกคนฮะก็กระไรห,หองภาคเนาะเปลี่ยนใจโบเอลแต่ตัวนั้นหน่ะมาเอาตัวนี้เนาะเป็นห้องใหญ่เป็นแบบขอบครัวได้เนาะห้องใหญ่ห้องใหญ่นอนหาขนสบายเนาะเพราะว่ามีสองเตียงหมักไ่เป็นห้องใไงด้วยนอนหาขแบบ้นสบายด้วยเนาะกระโต๊กอยู่รคาคาอยู่แสนแสนแปดเนาะเป็นเงินไทยกันเท่าไหร่วะ พวกอร่อยพกร่อยวะเราะบานันนั้นหาอร่อหาอร่อยฮะพวกร่อยเนี่ยนะพี่น้องเป็นห้องที่ใหญ่โอ้โหมากันนอนสบายด้วยเนาะเปิดแอร์เปิดแอร์เอาลูกมานอนนีเพราะว่าเป็นห้องเกยจ็คแอร์เออเป็นเป็นห้องแอร์เนาะอย่างสวยงามเลยเบื้องห้องน้่งกันเนาะรีวิวด้วยพี่น้องรีวิวรีวิวบอันภาคด้วเนาะนี่ห้องน้่งก็ได้บาย ข้างน,นี้อันไหนได้ดีครับนะครับโอ้จะเป็นผืนซื่อผืนมิดจะเกลียดนะเหน,นื่อยแหงนหลังจากขอนแล้วเนาะใช้เงินที่วันนี้เป็นเงินแสนแปดสิบพันขีดซีจะจะเซี่ซีเซี่เอามืออื่นบ้โอเคโอค้ย อเมริกาใจดีย์ขนาดเือเสมอเลยคดีวูดีบีวันพักซื้อวันพักอีกอย่างเนี่ย้านพักคูนผ่านเนี่ยพี่น้องถ่าผู้ไร้ซึใจมาเที่ยวเนาะมาเที่ยวรอนคอนรอนเดียวกันราคาเป็นกันเองหนึ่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 งเปลี่ยนกันเองมากมันบรรยากาศก็ดีเนาะแค้มนามเลยนี่แอบแช่กะ เอาไรห้องพักไปทีเรียบร้อยเนาะกะสซัมดาวคิปนี้กะปิดอีกพี่น้าะซัหรับอีที่นี้เนาะเหนื่อยพอกันอีที่นะแค่แค่วาผักนี่มันอีส้งเขามาผักนี่นะกระเดียกแล้วเนี่ยดันมีบูการในที่พุซาวเออเออรหัสเบยไฟล์เอาผู้สาวไปซะเลยไปแล้วรหัสเบย์ไฟล์จะได้ดีกว่านี้เนาะเขาบอกว่ามีเบย์ไฟลพี่ให้มาสักเดี๋ยวมือแรงเขาจังไฟท้ามเนาะ หลังจากภาครกิจต่อไปอเขาๆหลังจากเ้าพักอย่าไปแล้วเนะเาะเ้อก็สิไปหากินเขาเหมือแดงเนาะไปอาบหน้าเย็นสบายนะกับมืออื่นมือเสาวเขาจะไป <Okay. S 1> ไปนำาตก๊กด,ดีพีเนาะไปบวใบาจะแคนสะดิ้งหรือบ่ถ้าต้องคีปันโดดไปอีกออกไปคุณเนะี่ยออกข้างที่เขาเดียวลงมานะ่ะเขาต้องปัน,ปนปออก,อกเอระะมาณหนึ่งห้าสองเนี่ยบอ โอ้โหดูแท้นี่น้ำตกสีเออน้ำตกดีพีจะเป็นแกงที่ไงแหละมีโฮนสตริงพร้อมเนาะมีซีฟไร่พร้อมพิดคลิปดีกว่าพิดซะิดซะขอขอบใจทีครับชมเนาะงขอการคลิปนะน้องเกมมวดแหมวแ้งพี่น้องต่อีตัวลูกเนาะตากแดดตากได้มากเลยตอนอยู่หันบนหน้าบูดหน้าบูดพี่น้องเบิ่งหน้าเดี๋ยวนี้ขอขอบใจ